รินเคยโพสต์โพสต์หนึ่งอะนะคะว่า ตัวเองเนี่ยจะวางแผนออกจากระบบราชการนะคะ เมื่อตอนอายุสักประมาณ ห้าสิบ ปีนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเหลือระยะเวลาอยู่ประมาณ สี่ ปีนะคะ ที่สามารถที่จะได้บำนาญนะคะ แล้วก็สามารถที่จะออกจากระบบราชการได้นะคะ ก็จะมีหลายคนนะคะ ส่งข้อความมาให้กำลังใจว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วลินจะบอกเลยนะคะ ว่าลินไม่ได้มีปัญหากับที่ทำงานหรืออะไรนะคะ แต่ ลินเนี่ยนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลินทำงานหนักมากนะคะ ก็คือทำงานทั้งฝั่งของงานประจำนะคะ แล้วก็ทำงานในฝั่งของธุรกิจเสริมนะคะ ธุรกิจของลินก็คืองานประกันภัยรถยนต์แล้วก็พรบค่ะ ซึ่ง ตัวสิ่งที่มันทำให้ลินมั่นใจแล้วลินก็อยากจะวางแผนออกจากระบบราชการนะคะ ก็คือเพราะว่าลินอยากไปใช้ชีวิตชีวิตที่ลินสามารถที่จะเลือกได้ว่าลินจะทำอะไรตื่นเช้าขึ้นมาเราจะทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ แล้วแล้วระบบการเงินของลินล่ะเออหลายคนก็จะเป็นห่วงนะคะว่าแล้วการเงินของเธอล่ะเธอจะเป็นยังไงถ้าเกิดเธอออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อลินวางแผนเอาไว้ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเอ่อลินได้ไปเจอสูตรหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า WealthRatio นะคะ WealthRatio ก็คือรายได้ที่เราหยุดทำงานนะคะ หารด้วยค่าใช้จ่ายประจำนะคะ ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ตอนนั้นนะคะ ซึ่ง ไอ้ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าลินได้คำนวณแล้วนะคะว่าในวันที่ลินจะออกจากระบบราชการนะคะลินจะมีบำนาญอยู่ประมาณเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะลินทำธุรกิจประกันภัยรถยนต์นะคะ โดยมีรายได้แบบ Passiveincome นะคะ ก็คือสร้างองค์กรเครือข่ายผู้บริโภคในการซื้อประกันรถแล้วก็พรบนะคะลินก็จะมีรายได้จากตรงนี้นะคะ ประมาณเดือนละ สามถึงสี่หมื่น บาทนะคะ ซึ่งเอารายได้ งานศรีกรุงนะคะ มาบวกกับบำนาญที่ตัวเองมีนะคะ แล้วก็อาจจะมีพวกอสังหาให้เช่าอะไรเล็กๆน้อยๆของลินนะคะลินก็จะมีรายได้เฉลี่ยนะคะ อยู่ประมาณเดือนละ หกหมื่น บาทนะคะ แล้วก็มาหารนะคะ มาหารกับรายจ่ายของลินในแต่ละแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะ รายจ่ายของลินก็จะอยู่ประมาณเดือนละ สามหมื่น บาทนะคะ ทำให้นะคะลินก็ยังมีค่า WealthRatio ของลินเนี่ยนะคะ อยู่ประมาณสองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าวันนี้คุณจะวางแผนนะคะ ออกจากงานหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ คุณจะต้องไปดูระบบทำเงินระหว่างที่คุณไม่ได้ทำงานเนี่ย คุณยังจะมีรายได้จากตรงนี้ไหมนะคะ ซึ่งเขาจะต้องบอกว่าจะต้องมีค่านะคะ มากกว่าหนึ่งนะคะ เพราะว่าฉะนั้นของลินเป็นสองเนี่ยคือสบายมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลนะคะว่าเอ๊ะทำไมลินถึงวางแผนในการที่จะออกจากระบบราชการค่ะ